หม้อไฟหม่าล่าครองกระแสนิยมในอาเซียน สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2566 ช่วงไม่กี่ปีมานี้นะคะ อาหารจีนอย่างหม้อไฟหม่าล่ารสชาติจัดจ้านกลายเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศเมียนมานะคะ ที่ตอนนี้ร้านหม้อไฟหม่าล่าหาทานได้ง่ายมีอยู่ทั่วไป และกลายเป็นเมนูฉลองสำหรับเทศกาลตรุษจีนในเมียนมาอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยอดจำหน่ายชุดเครื่องปรุงหม้อไฟหม่าล่าในเมียนมาก็ขายดีมากยอดพุ่งสูงถึง 2-3 หมื่นห่อต่อเดือนเลยค่ะ ขณะที่ประเทศไทยก็ยังเป็นอีกหนึ่งประเทศที่นิยมรับประทานหม้อไฟหม่าล่า โดยข้อมูลจากแพลตฟอร์มเหมยถวนและเตี่ยนผิงนะคะ ระบุว่ายอดค้นหาคำว่าหม่าล่าและหม้อไฟในไทยนะคะ พุ่งทะยานร้อยละ 700 เมื่อเทียบปีต่อปี ทั้งยังมีร้านปิ้งย่างหรือว่าร้านหม้อไฟหม่าล่าผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดเลยนะคะ ขณะที่ปีนี้นะคะ จีนจัดงานมหกรรมการค้าหลายรายการ และเชื้อเชิญผู้คนจากกลุ่มประเทศอาเซียนเข้าร่วม อย่างเช่นการประชุมทางธุรกิจล้านช้างแม่โขงครั้งที่ 5 ซึ่งมีตัวแทนอุตสาหกรรมต่างๆจาก 6 ประเทศที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมหารือโอกาสความร่วมมือด้านสินค้าเกษตร และการแปรรูปอาหารก็เรียกได้ว่าตอนนี้เมนูหม่าล่าได้รับความนิยมอย่างมากในแถบอาเซียนนะคะ